จะมารับเอ่อกล่องพัสดุ แต่มันเป็นร้านขายขขายของขายขนมอะพี่น้องจ๋าโอ้ย
Mama, Anina. Anina.
ปวดแล้ว อยากได้ได้บัดนี้
Anina, what you?
รับกล่องพัสดุทั้งคนเป็นร้านเดียวกัน พอเด็กน้อยเห็นอันนี้แล้วโอ้ยยากตัวข่อยบัดนี้ <laughs> ให้ดูซะก่อน เด็กน้อยเขาก็ดีใจเนาะเพราะตามจริงส่วนส่วนมากจะบ่ค่อยมารับอยู่ตรงนี้จะไปรับอยู่ห้างเนาะแต่อันนี้มารับอยู่ตรงนี้ <laughs> โอเคค่ะ
No.
ไปรับกล่องพัสดุมาพี่น้อง
Mama.
นี่สามกล่องแล้วก็มันเป็นร้านขนมแม่นบ่ล่ะที่มารับกล่องพัสดุก็เลยได้ซื้อขนมให้เด็กน้อย แต่ขนมร้านนี้มันแบบคือจั่งแบบสะอาดคือจั่งแบบเขาเรียกว่าหยังล่ะแอม
Mama.
fresh อะนะเขาเรียกว่าหยังแบบใหม่ๆอยู่จั่งซี้มันนิ่มดีด้วยอะเอ่อแต่มันก็ร้านนี้จะแพงกว่าอยู่ในร้านห้างเพราะมันเป็นร้านขนมโดยตรงแม่นบ่ล่ะจ้ะเอ่อเขาจะมีแต่ขนมใหม่ๆมาหนูก็จะไปใส่ในไข่ให้ลูกจั่งซี้แม่นบ่ล่ะลีน่าก็ได้อันนี้นี่
Nina.
โอ้ยถ้าได้ออกมาแล้วพี่น้องจ๋านี่เอาไว้มัดผม
Mama. Nina.
เอ้อ
No. It's Nina.
แม่นวินแม่นวิน ska du visa för แม่วินก็ได้อันนี้โอ้ยได้รถน้อย
It's Micah.
นี่ ได้สองอัน ถ้าได้มาแล้วบ่ซื้อก็ร้องไห้กากกากกาก
Hey, Mama. Hey, Mama.
เพราะว่า
Hey, Mama.
<coughs> เขาก็
Hey, Mama.
ดีใจเนาะที่ได้มา
Hey, Mama.
ดีใจที่ได้มานำแม่แล้วก็หนูก็เลยคิดว่าเออ
Policeman, Mama.
บางทีเขาก็ไปเอ่อสิขายกระป๋องกระป๋องขายขวดให้หนูนำน้อยหยังจั่งซี้น่ะไปนำกันกับแม่
Policeman.
อันนี้ก็เป็นเอ่อส่ำว่าเงินของเด็กน้อยพร้อมล่ะเนาะจ้ะโอเคค่ะ
There!
Can you say hey do bye bye ลูก
Hello.
เดี๋ยวจะเอาใส่รถกลับบ้านเนาะจ้ะหนาว
There!
พู้นน่ะลมหิมะพี่น้องพู้นน่ะเบิ่งโอ้พี่น้อง <laughs> หิมะก็ตก <laughs> ทั้งหิมะทั้งฝนริน
There!
เอ่อมารับกล่องพัสดุซื้อคงซื้อของซื้อขนมไว้แล้วเนาะเตรียมเข้าอีสเตอร์ก็ส่ำสงกรานต์บ้านเราพร้อมแล้วเนาะเตรียมเข้าอีสเตอร์เตรียมเข้าเทศกาลอิหยังแล้วเอ่อบัดทีนี้ก็จะเดินไป
Policeman!
เดินไปห้างไปเซ็นตุ่มเนาะจ้ะเนาะ
Yeah,
โอ้ยมาเตะแม่หยังนี่
it's me.
สงสัยว่าหนาวติเนี่ย Varför du sparkar mamma? Nej, inte sparka.
Oh,
เอ่อ
huh.
ที่นี่ก็จะเดินไปเนาะจ้ะโอ้ยของก็เต็มรถอยู่นี่จ้า <laughs> เดี๋ยวจะไปซื้อนมก่อนซื้อนมไป <coughs> เพื่อเอาบ่ได้ออกมาเนาะอีกให้ละให้ละพาลูกเดินออกกำลังกายพร้อมจ้ะออกกำลังกายขาออกกำลังกาย สูดบรรยากาศเอ่อออกซิเจนธรรมชาติ <laughs> โอเคค่ะ แม่นวินเดินบ่ไหวเนาะจ้ะ นั่งอยู่นี่สองคน ไปพี่น้องไป ถ่ายจั่งซี้ถ่ายข้างเทิงเนาะบัดนี้พี่น้องจะได้เห็น จะเดินไปห้างไปเซ็นตุ่มค่ะ ซื้อนม โอ้ยหนาวหิมะมันตก ผสมมันฝนพร้อมกับมันลมพร้อมล่ะพี่น้องดูต้นไม้ดิ เห็นบ่ ต้นไม้ดิ ลมน่ะ นี่ เขาเขียนว่า Gående ก็แปลว่าทางเดินเด้อ <laughs> อืมหอมกับข้าวบัดนี้ หนักอยู่เด้อนี่ รถเข็นนี่ <coughs> ไปจั่งซี้เราก็ต้องดันทรงตัวเราพร้อมเดะดันหลังเรา ยามเราเดินนำรถเข็นน่ะพี่น้อง <coughs> เด็กน้อยพร้อมทั้งน้ำหนักเด็กน้อยสองคนพร้อมเนาะทั้งรถเข็นพร้อมเนาะทั้งของอีก <laughs> แต่เราก็สู้ไปข้างหน้าค่ะ เนาะ หนาวหนาวหนาว ขอโทษเด้อจ้า ภาพบ่นิ่ง เออ หนูมือหนึ่งหนู เข็นลูกมือหนึ่งหนูถือกล้องเด้อจ้ะเด้อ โอ๊ย ไปซื้อของแพ็คของเด็กน้อยเขามานั่งคอยอยู่นี่หนูก็ไปเก็บของอยู่หม้องแคชเชียร์อยู่ทางคุณแล้วจ้ะเนาะ
Tre. Här borta. Två.
<laughs>
It's the policeman.
เอ่ อซื้อของซื้อ ไว้
It's the här. It's a
<coughs>
five.
คนก็หลายพี่น้องค่ะ โอ้ยถึงบ้านแล้วพี่น้อง
Five. Hi, Mama.
<coughs> เฮ้ยลูก ลมพัดแห้งลมมันแห้งหลายพายุลมเข้า โอ้ยโอ้ยหลานมากอดแม่ เดี๋ยวจะเอารถเข็นเก็บแล้วจ้าสวัสดีค่ะ